ดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้คุณย่าพามากินสลัดอีกแล้วนะคะ ลดความอ้วนค่ะ ขึ้นค่ะ ผักหลายอย่างนะคะ มีธัญพืชนะคะ มีลูกเดือย แครอท ผักสลัด สับปะรด ถั่วแดง ข้าวโพด ทูน่าด้วยค่ะ มีทูน่าด้วยนะคะ ซื้อมาค่ะ ลูกเดือยก็มีสรรพคุณ
ชุดหนึ่ง 50 บาท
ขนมปังกรอบด้วยนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ ลูกเดือยมีประโยชน์สารพัดของลูกเดือยเลยค่ะ มีคุณค่าทางอาหารสูงประกอบไปด้วยแคลเซียม ฟอสฟอรัส มีกรดอะมิโน กรดไขมัน <coughs> ไม่อิ่มตัว ส่วนวิตามิน มีทั้งวิตามิน A วิตามิน B1 นะคะ ดีต่อร่างกายของเราค่ะ มีสรรพคุณเป็นยาเย็น เช่น บำรุงกำลัง บำรุงอวัยวะภายใน เช่น ตับ ปอด ไต ม้าม เป็นต้นนะคะ สรรพคุณในการด้านรักษาโรคได้ดีค่ะ ลูกเดือยยังช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นค่ะ นอนหลับสบายนะคะ ลูกเดือย ใครก็หามาทานดูนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะ วันนี้คุณย่าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปไปก่อน ขอทุกท่านโชคดี อย่าเจ็บอย่าจน เงินไหลกองทองไหลมานะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย